จะย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าเข้าเครื่องใหม่ต้องบลูทูธนู่นนั่นนี่โอ้ยมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ สวัสดีครับผมก็ J9 ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ J9 Channel ครับเคยประสบปัญหานี้ไหมครับไปซื้อสมาร์ทโฟนมาแล้วลืมให้ที่ร้านย้ายข้อมูลให้นะตอนที่ไปซื้อกลับมาบ้านโหย้ายข้อมูลไม่เป็นย้ายเป็นแค่ส่งบลูทูธซึ่งมันนานมากนะครับวันนี้ผมมีแอปแอปหนึ่งครับที่ย้ายข้อมูลได้รวดเร็วเพียงไม่กี่วินาทีนะครับผมและสามารถย้ายข้อมูลได้เกือบทั้งหมดในเครื่องเลยแต่ก่อนที่จะไปดูแอปที่ผมนำมาเสนอวันนี้ท่านใดที่กำลังหามือถืออยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้าน J9 ทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone และ Facebook J9 Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศครับผม วันนี้นะครับแอปนะครับซึ่งมีให้เราโหลดได้นะครับในทั้ง App Store และ Play Store นะครับผมชื่อแอปว่า Copy My Data นะครับเป็นแอปที่สามารถย้ายข้อมูลได้ง่ายนะครับผมและไม่กี่นาทีในการย้ายข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแอป Copy My Data ย้ายกันยังไงและมันเร็วกันยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
นะครับสำหรับการย้ายข้อมูลนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับแต่ดันลืมไว้ที่ร้านย้ายข้อมูลให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นวิธีการย้ายข้อมูลของผมเองนะครับด้วยแอป Copy My Data นะครับก็สามารถย้ายได้ตั้งแต่รายชื่อปฏิทินนะครับวิดีโอทั้งหลายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการย้ายข้อมูลกับแอป Copy My Data เป็นยังไงนะครับ ง่ายๆครับขั้นแรกเราก็เข้านะครับ แอป Copy My Data นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมแจ้งนิดนึงนะครับต้องอยู่ใน Wi-Fi สัญญาณเดียวกันนะครับนั่นก็คือสัญญาณความถี่ 2.4G นะครับผม อันนี้ไม่สามารถปล่อย Hotspot หรืออะไรได้นะครับต้องเป็นการเชื่อมสัญญาณที่ เป็นสัญญาณตัว IP เดียวกันนะครับผม ก็กด next เลยครับกด next เลยฮะจากนั้นนะครับให้กดบรรทัดแรกด้านบนนะครับ กดทั้งคู่นะฮะทีนี้ชื่อเขา จะเจอกันแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ติ๊กนะครับ เครื่องที่เราต้องการที่จะย้ายข้อมูลนะครับอันนี้แตะเข้าไปนะครับ copy นะครับ data driver setting นะฮะจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ confirm รหัสจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับให้เราใส่รหัสได้เลยครับแตะเข้าไปนะครับ กด next ฮะจากนั้นนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอารายชื่อปฏิทินแล้วก็รูปภาพหรือวิดีโอนะครับอันนี้ สามารถย้ายได้หมดเลยนะครับก็สามารถแตะได้หมดเลยแต่ตรงเนี้ยผมจะย้ายแค่รูปภาพอย่างเดียวผมก็แตะอย่างอื่นออกนะครับจากนั้นผมก็กด next นะฮะ เขาก็จะย้ายรูปภาพของผมเข้ามานะครับ ก็รอเวลาย้ายนิดนึงนะครับ สำหรับ การย้ายระยะเวลานะครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตของคุณเนี่ยแรงพอไหมนะครับสัญญาณความถี่เนี่ยพอเหมาะพอควรไหมนะครับผมถ้าสัญญาณช้าก็อาจจะส่งช้านิดนึงหรืออยู่ที่ไฟล์เราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไฟล์เราเยอะเป็นหมื่นเนี่ยครับก็ใช้เวลาการย้ายนิดหนึ่งนะครับผมก็ย้ายไฟล์รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือรูปภาพเข้าอยู่ในเครื่องผมเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพันรูปหรือว่า เป็นหมื่นหมื่นรูปนะครับวิดีโอปฏิทิน นะครับรายชื่อนะครับสามารถ ส่งเข้ามาได้นะครับในเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การส่งไฟล์นะครับเหมือนข้างต้นผมแจ้งไปแล้วก็คือขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะครับว่าจะแรงหรือไม่แรงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับไฟล์ด้วยว่าเยอะหรือไม่นะครับถ้าไฟล์เยอะอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับถ้าไฟล์เล็กๆอย่างเช่นรายชื่ออะไรครับ แค่ไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับคุณก็ได้ไฟล์เข้าเครื่องใหม่เรียบร้อยนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับแอป Copy My Data นะครับสามารถโหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือระบบ Android นะครับก็ทำวิธีเดียวกันได้เลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับแอป Copy My Data นะครับผมง่ายแสนจะง่ายในการย้ายข้อมูลเพียงไม่กี่นาทีนะครับไปโหลดและลองใช้กันดูนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ